ซึ่งจะต้องใช้พี่ควานนะคะบังคับหอกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งภาษาควานนะคะที่ใช้ในการสื่อสารในการบอกให้ถอยหลังนะคะเราจะพูดคำว่าซกนะคะใช้คำว่าซกนะคะ จะใช้ในส่วนของสายวัดรอบซกนี้ ตอนนี้ก็ได้ทำการนะคะเหยียบบนแผ่นดินไทยเป็นที่เรียบร้อยในการเหยียบอย่างเป็นทางการนะคะ กลับเข้าสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะคะของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะหรือว่ามุทุราชา ราชาแห่งไข่มุกนะคะหลังจากที่ได้ทำหน้าที่สมศักดิ์ศรีกับความเป็นช้างไทยค่ะทำหน้าที่อัญเชิญพระสารีริกธาตุ